ปืนไม่เคยเชื่อเรื่องรักแรกพบ จนกระทั่งวันที่นิดหน่อยเดินเข้ามา สมัครงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟของเขา The Daily Grind นิดหน่อยคือรอยยิ้มยามเช้า คือลาเต้อาร์ตลายใบไม้ที่สมบูรณ์แบบ คือความอ่อนโยนที่ทำให้เมล็ดกาแฟที่ขมที่สุดก็ยังดูหวานได้ ปืนซึ่งใช้ชีวิตอยู่กับแค่เครื่องบดและตัวเลขในบัญชี รู้สึกเหมือนโลกของเขาถูกเติมสีสันเป็นครั้งแรก เราทำงานด้วยกันจนเข้าขา เคมีระหว่างเรามันชัดเจนเหมือนกลิ่นกาแฟคั่วใหม่ ความสัมพันธ์ของเราเหมือนกาแฟดริปที่ค่อยๆ หยดลงช้าๆ แต่ชัดเจน จนกระทั่งเสือกลับมา เสือเป็นบาริสต้าเก่าของร้าน เป็นเพื่อนรักของปืน และที่สำคัญกว่านั้น เขาเป็นคนรักเก่าของนิดหน่อย การกลับมาของเสือในบ่ายวันศุกร์ทำให้บรรยากาศในร้านเปลี่ยนไปทันที เสือไม่ได้กลับมาเพื่อทำงาน แต่กลับมาเพื่อทวงคืน พี่ปืน สบายดีนะครับ รักสามเส้าของเราไม่ได้เริ่มต้นด้วยคำพูด แต่เริ่มต้นด้วยความเงียบ ปืนเห็นทุกอย่าง และปืนก็เห็นตัวเอง ยืนอยู่ตรงกลาง เหมือนนมที่ถูกเทลงไประหว่างกาแฟดำสองแก้ว สถานการณ์อึดอัดดำเนินไปหลายสัปดาห์ เสือแวะมาที่ร้านทุกวัน เขาเล่าเรื่องตลกเก่าๆ ที่มีเพียงเขากับนิดหน่อยที่เข้าใจความหมาย ปืนรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนเกินในร้านของตัวเอง เย็นวันหนึ่ง หลังร้านปิด ปืนทำงานที่เครื่องทำกาแฟ นิดหน่อยเดินเข้ามาเงียบๆ พี่ปืน หนู นิดหน่อยเริ่มพูดแต่เสียงสั่น ไม่เป็นไร ปืนตอบ พี่เข้าใจ พี่ไม่เข้าใจหรอกค่ะ นิดหน่อยพูด เสือเขาคืออดีต เขาคือความสบายใจที่คุ้นเคย แต่พี่ นิดหน่อยเงียบไปชั่วอึดใจ พี่คือปัจจุบัน คือความตื่นเต้นใหม่ที่หนูก็กลัว เสือเปิดประตูร้านเข้ามาพอดี นิดหน่อย กลับบ้านกัน เขาพูดเรียบๆ ไม่ได้มองปืน เธอยืนอยู่ตรงกลางระหว่างผู้ชายสองคน คนหนึ่งคือความหลังที่อบอุ่น อีกคนคืออนาคตที่เธอไม่แน่ใจ เสือ รอแป๊บหนึ่งนะ นิดหน่อยสูดหายใจลึก หนูขอคุยกับพี่ปืนก่อน ตามลำพัง เสือชะงัก สีหน้าเปลี่ยนเป็นไม่พอใจ แต่เขาก็ยอมพยักหน้าแล้วถอยออกไปรอหน้าร้าน เมื่อเหลือกันสองคน นิดหน่อยเดินเข้ามากุมมือของปืนที่ยังเปื้อนผงกาแฟ พี่ปืน เธอมองตาเขาตรงๆ หนูเลือกที่จะอยู่ที่นี่ ที่ The Daily Grind และหนูอยากอยู่ที่นี่กับพี่ ปืนมองมือของเธอที่กุมมือของเขาไว้ ความอบอุ่นนั้นจริงยิ่งกว่ากลิ่นกาแฟใดๆ แต่เธอแน่ใจนะ ปืนถามเบาๆ คนเราดื่มกาแฟแก้วเดิมทุกวันเพราะความคุ้นเคย นิดหน่อยยิ้มเศร้าๆ แต่วันนี้หนูอยากลองเมนูใหม่ค่ะ